สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Night Crows อีกแล้วนะครับผมวันนี้เราจะมาดูค่าความชำนาญอาวุธกันนะครับว่า เราจะไปบอทที่ไหนแล้วมันจะเร็วที่สุดนะครับ เพื่อนๆเคยประสบปัญหานี้ไหมครับเวลาเล่นเกมมือถือแบบมีระบบ auto แต่เราไม่สะดวกจะเปิดเกมไว้ทั้งวันทั้งคืนผมไปเจอแอปหนึ่งดีมากเลยครับแอปตัวนี้ชื่อว่า ugphone เป็นแอปที่เอาไว้เช่า cloud ระบบ cloud เหมือนเราเช่าคอมไว้เครื่องหนึ่งใครที่อยากฟาร์มชิวๆแล้วออกมาดูหนังดู YouTube หรือจะทำอะไรก็ได้หมดห่วงเหมือนเราเปิดคอมไว้ที่บ้านวันละแค่แปดบาทโหลดผ่านลิงก์ด้านล่างสามารถรับเพชรเพิ่มเติมอีกสี่ร้อยแปดสิบแปดเพชรหรือเอาไปใช้ลดราคาได้สามสิบห้าบาทเพียงแค่ใส่โค้ด nc ศูนย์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  หรือคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยครับช่วงนี้นะครับผมไม่ได้ลงดัน อี เอ็กซ์ พี เลยนะครับเพราะว่าคือ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยเคยทดสอบแล้วว่า ลงไปนะครับคือถ้ามันไม่มีคูณแบบนี้นะครับ ลงไปอ่ะมันก็ขึ้นช้านะครับมัน คือไปลงสมรภูมิห้าสิบอ่ะก็ก็ได้นะครับขึ้นราคาแบบ ขึ้นมาพอกันแล้วมันได้ของด้วยนะครับไม่ต้องเสียค่าเข้าถึง ห้าหมื่น นะครับสำหรับสมรภูมิห้าสิบเนาะ แต่ตัวซากโบราณซานโคน่านะครับมันมีสัญลักษณ์ว่าเพิ่มความชำนาญอาวุธอยู่นะครับ ร้านเจ้น้ำการค้ารับเติมเกม NightCrows ราคาถูกเติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอน ใช้ ไอ ดี Pass เติมไม่ต้องเข้าเกม เช็คราคาได้ที่หน้าเว็บเลยจ้า มันอาจจะเพิ่มเยอะไงนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาทดลองกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไป map ธรรมดานะครับ map น้ำแข็ง map สมรภูมิแล้วก็ map ดัน อี เอ็กซ์ พี นะครับดูว่าที่ไหนขึ้นเร็วสุดนะจริงๆก็อยากจะบอทนานๆเพื่อ test นะครับแต่ว่าอย่างสมรภูมิอาจจะยืนได้ไม่นานนะครับอาจจะตายอย่างเงี้ยผมก็เลยว่า เดี๋ยวคลิปมันจะ มันจะอัดไม่เสร็จสักทีนะครับอาจจะโดนป่วน <laughs> ก็เลยเอาแค่สักสิบนาทีแล้วกันนะครับน่าจะพอเห็นผลอยู่นะเดี๋ยว เรามาดูกันแล้วกันนะครับว่ามันจะออกมายังไง อ่าเดี๋ยวเริ่มแรกนะครับผมจะเอา เอ่อข้างนอกก่อนนะครับตรงนี้เป็นจุดห้าสิบหกนะครับซึ่งเอ่อถ้าผมคาดการไม่ผิดนะครับ คือ ยิ่งเราบอท ที่เก่งเวลสูงนะครับมันก็จะน่าจะได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะขึ้นเรื่อยๆเนาะเพราะว่า ตัวความชำนาญอาวุธมันก็มี อี เอ็กซ์ พี เหมือนกันนะครับเรายิ่งตีมอนเก่งก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี ที่สูงนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาลองกันนะครับว่า จะได้เท่าไหร่นะผมเดี๋ยวผมจะทำการจับเวลานะครับ โอเคครับตอนนี้นะครับ ค่าความชำนาญเนี่ยอยู่ที่ ห้าจุดสี่ห้า นะครับแต่ว่ามันก็อาจจะมีเศษหลอกๆแบบอยู่ข้างหลังอะไรอย่างนี้นะเออเราก็ไม่แน่ใจ เอาเป็นคร่าวๆแล้วกันนะครับเพราะว่าเราก็เห็นได้เท่านี้แหละนะครับว่ามัน ห้าจุดสี่ห้า นะ อ่าโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจับกันเลยนะครับเอาสักสิบนาทีนะ โอเคครับเดี๋ยวอีกสิบนาทีเรามาดูกันนะผมว่า ความชำนาญอาวุธจะเป็นเท่าไหร่นะครับ อ่าโอเคครับผมตอนนี้ก็เก้านาทีห้าสิบหกวิแล้วนะครับ ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า สิบนาทีครับไปดูกันเลยนะครับ ก็เป็น ห้าจุดสี่แปด นะครับ โอเคครับผม แมป ห้าสิบหก นะครับ ก็ขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์สาม เนาะต่อ สิบ นาทีนะครับ ถ้าเราฟาร์มที่นี่ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ เราก็ จะได้ ศูนย์จุดหนึ่งแปด นะครับ ถ้าเราฟาร์ม หนึ่ง วันก็จะได้ สี่จุดสามสอง เปอร์นะครับ ซึ่งโอ้โห ได้น้อยมากๆนะครับ ก็ ก็คือบอทเท่าไหร่ <laughs> อยู่นี่นานแค่ไหนของมันจะขึ้นนะ แสดงว่าที่นี่มันขึ้นช้ามากๆนะครับ ขึ้นค่อนข้างช้านะ อ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูที่อื่นกันนะครับ ว่า จะขึ้นเร็วกว่านี้ไหมนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพาไปที่แรกก็เป็น น้ำแข็งก่อนละกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราที่ไป ไปที่น้ำแข็งก่อนนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวผมจะพาไปที่ถ้ำสี่แล้วกันนะครับผม อ่าเพราะว่าถ้ำห้าเนี่ยผมไม่มี artifact นะครับ มันอาจจะตีช้า แต่จริงๆอ่ะก็คิดว่าถ้ำห้าก็น่าจะขึ้นเร็วกว่าอยู่ดีนะครับ อ่าเดี๋ยวเราลองไปดูถ้ำสี่ก่อนแล้วกันนะครับผมว่าจะประมาณไหน แล้ว สมรภูมิมันเดือดนะครับ เอ้ยน้ำถ้ำแข็งมันก็เดือดนะครับ ไม่รู้ว่า ผมจะฟาร์มโดยไร้การรบกวนได้หรือเปล่านะครับ ก็ต้องลองดูนะครับ อ่าตอนนี้นะครับ เอ้า ขึ้นมาเป็นสี่เก้าแล้วนะครับ เมื่อกี้มันอาจจะใกล้ อาจจะใกล้ไป ศูนย์จุดศูนย์สี่ แล้วก็ได้นะ เนี่ย นะครับ แต่เนี้ยขึ้นมาใหม่ๆเลยนะครับ แสดงว่า แน่นอนนะ คือ อันเนี้ยเราน่าจะเห็นเปอร์ที่มันค่อนข้างชัวร์ เมื่อกี้มันอาจจะ ขึ้นได้แบบศูนย์ เกือบเกือบ ศูนย์จุดศูนย์สี่ เนาะ อันนี้คือเปิดมามันเป็น ศูนย์จุดศูนย์สี่ แล้วอะ เมื่อกี้ยืนคุยที่เดิมอีกแค่แป๊บเดียวนะครับ ตอนนี้ผมเริ่มจับเวลาไปแล้วนะครับ สิบห้า วิแล้ว เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าอีกสิบนาทีนะครับ ตัวถ้ำน้ำแข็งสี่นะครับ เป็นมอนเลเวล สี่สิบห้า เนี่ยนะครับ จะ ได้ ความชำนาญอาวุธเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ รอรับชมกันเลย อ่าโอเคครับผม ตอนนี้ก็ เป็นเวลา เก้านาทีสี่สิบหกวิแล้วนะครับ ยังไม่โดนใครปาดนะ มีแต่โดนวนๆนะครับ อ่ะ ห้าสิบวิแล้ว ไปดูนะครับ อยู่ที่ ห้าสิบ เอ่อ อะไรวะ ห้าสิบหก นะครับ ก็ โอ้โห โอเคครับ แล้วก็มันขึ้นเร็วมากนะครับ ตอนนี้คือจาก ห้าหก กลายเป็น ห้าเจ็ด แล้วนะครับ คือ น้ำแข็งเนี่ยคือของจริงนะครับ ขึ้นเร็วมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันขึ้นมาได้แบบ ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์แปด ศูนย์จุดศูนย์เก้า เลยนะครับ น้ำแข็ง สี่สิบห้า นะครับ คือไม่รู้ว่าถ้าไปถ้ำห้าเนี่ยจะขึ้นเยอะกว่านี้อีกหรือเปล่านะครับ โอ้โห อันนี้ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์แปด ถึง ศูนย์จุดศูนย์เก้า เลยนะครับ เยอะมาก เยอะมาก นะครับ เนี่ย อุ้ย ขึ้นอีกแล้วเนี่ย ขึ้นอีกแล้วนะครับ ระหว่างที่คุยเนี่ยก็ขึ้นอีก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เลยอ่ะ คือขึ้นเร็วมากจริงนะครับ อันเนี้ย อ่า นี้จะน่าจะตีไปว่าฟาร์มได้ประมาณ สิบสอง นาทีแล้ว จริงๆ สิบเอ็ด นาทีครึ่งนะครับ กดเวลา โอ้โห แต่ว่าขึ้นเร็วจริงนะครับ ก็เมื่อกี้คือขึ้นไปแบบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แบบเห็นกับตาเลยแบบ เออ อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวเราพาไปแมปต่อไปนะครับผมจะเป็นสมรภูมินะครับ ซึ่งผมคาดว่าน้ำแข็งอาจจะขึ้นดีกว่านะ ปกติถ้ำน้ำแข็งมันขึ้นดีกว่านะครับ อันนี้ขอแวะช้อปปิ้งหน่อย อ่า โอเคครับ เดี๋ยวเราลองเข้าสมรภูมิกันนะครับ อ่า ตรงนี้ชำนาญอาวุธอยู่ที่ ห้าจุดห้าแปด เนาะ อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปฟาร์มที่มอนเลเวล ห้าสิบ ไหม หรือว่าเราฟาร์ม สี่สิบห้า ก่อน เพื่อจะได้รู้ว่ามอนอ่อนมอนเก่งนี่มีผลไหม อ่ะ ตรงนี้เป็นมอน สี่สิบห้า เนาะ เดี๋ยวผมฟาร์ม สี่สิบห้า ก่อนละกันนะครับ สัก สิบ นาทีนะครับ เพื่อจะได้รู้ว่าเออ มีผลแน่นอน อ๋อ แล้วก็อีกอย่างนึงนะครับ เดี๋ยวผมจับเวลาก่อนเลยแล้วกันนะครับ ระหว่างที่คุย อ่ะ จับเวลาเรียบร้อยนะครับ ห้าจุดห้าแปด ครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอันนี้ครบ สิบ นาทีแล้วเรามาดูกันนะครับว่าสมรภูมิเวล สี่สิบห้า นะครับ มันจะขึ้นเท่าไหร่นะครับ อ่า โอเคครับ ก็รอกันไปครับ อีก สิบ นาทีนะครับ ก็เหลือ เก้า นาทีแล้วแหละ รอรับชมครับ
적에게 공격당하고 있습니다. 생명력이 일정 수준 이하입니다.
โอ้โห เนี่ยนะครับ บอทไปได้ เจ็ด นาทีนะครับ ก็โดนไอ้พวกเวรมาลุมตีนะครับ โอเค แต่ผมวาร์ปทันนะครับ ขึ้นมาเป็น ห้าจุดหกหนึ่ง นะครับ แสดงว่า เจ็ด นาทีเนี่ยนะครับ ขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์สาม นะครับ ก็เดี๋ยวผมถ้าผมลองหารดูนะครับ ศูนย์จุดศูนย์สาม ใช่ไหม หารด้วย เจ็ด นะครับ คูณด้วย สิบ มันก็น่าจะขึ้นมาประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับ แสดงว่าสมรภูมินะครับ ผมจะตีไว้ว่าขึ้นไป ศูนย์จุดศูนย์สี่ เลยละกันนะครับ น่าจะประมาณนั้นเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปอีกรอบนะครับ ไปฟาร์ม ห้าสิบ กันนะครับ เนี่ยมันจะอยู่ถึงหรือเปล่า สิบ นาทีนะครับ มันจะอยู่ถึงหรือเปล่า เพราะว่าชโลมไปด้วยเลือดครับ ไปกันดูอีกทีครับ เขากำลังล่ากันเลยดิ เดี๋ยวรอบนี้ไปดู ห้าสิบ เลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าจริงๆผมอยากรู้ ห้าสิบ นี่แหละ แต่เมื่อกี้ดันไปลอง สี่สิบห้า ก่อนนะครับ แรงลงอะดิ ไปครับ ไปมอน ห้าสิบ กัน ไปเทสกันหน่อยนะครับ ว่าจะหมู่หรือว่าจะจ่า โอ้โห ดาบ ดาบเพียบนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นทรงนี้เขาน่าจะไปกันแล้วเนาะ เริ่มตีได้นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ ห้าจุดหกหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าสมรภูมิห้าสิบขึ้นเท่าไหร่นะครับ เฮ้ย มันโหดร้ายนะครับ สมรภูมิ จริงผมก็ไม่ค่อยได้เข้าแล้วช่วงเนี้ย เพราะว่ามันเหนื่อยใจครับ ตั้งแต่เขามีกิจกรรมคูณตัวเหรียญตาแล้วมัน re-season ด้วยนะครับ คนก็ขยันล่ากัน ผมว่าส่วนใหญ่ไปอยู่น้ำแข็งนะครับ บอดสบายใจ แล้วก็ไม่มีไม่ได้บอดน้ำแข็งก็ไปบอดข้างนอกนะครับ หาเพชรหาอะไรไปนะครับ หาเศษหาเลย โอเคครับ เดี๋ยวอีกเก้านาทีกว่านะครับ เดี๋ยวมาดูกัน เอาแล้วผมทำคลิปอยู่ drop หมวกเฉยดิครับ โอ้โหงงเลยครับ แต่ว่า ถ้าเป็นหมวกคลาสหนึ่งนะ ทำคลิปอยู่ drop หมวกเฉยเลยป่ะ เนี่ยคลาสหนึ่งวะวะคลาสหนึ่งดิ บวกห้าอ่ะโอเคคลาสหนึ่งนะครับคลาสหนึ่งโอเคครับ ก็ถือว่าเติบโตนะครับอ่ะให้น้องๆเอาไปใส่กัน ฝากซื้อด้วยนะครับผมใครดูคลิป channel ผมอุดหนุนด้วยการซื้อหมวก <laughs> โอเคครับ ก็ตอนนี้เพิ่งสี่นาทีนะครับ เมื่อกี้ตีไปสามนาที drop หมวกเฉยเลยวะโอเค รอกันต่อไปครับ ว่าจะได้สักเท่าไหร่อ่าโอเคครับ ตอนนี้ก็เก้านาทีสี่สิบสามวิแล้วนะครับ มาลุ้นกันนะครับว่าจะได้เท่าไหร่นะครับสิบนาทีนะครับผมดูค่าความชำนาญอาวุธมาที่ ห้าจุดหกเจ็ด นะครับผมก็ขึ้นมาที่ ศูนย์จุดศูนย์หก นะครับ ก็คือตอนนี้น้ำแข็งขึ้นดีสุดนะครับ ขนาดเป็นน้ำแข็ง สี่สิบห้า เนี่ย ก็ยังขึ้นดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวทีเนี้ยผมว่าเราต้องไปลองดูกันที่เอ่อตัวดัน อี เอ็กซ์ พี นะครับ อันนี้ดูหน่อยสิพอตีแป๊บนึงได้ไปเท่าไหร่ ได้ไปหมื่นเจ็ดพัน อีกที่หนึ่งที่เรายังไม่ได้ลองคือมอนห้าห้านะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าผมจะตีไหว จะตีโดนหรือเปล่านะ เดี๋ยวไปลองดูให้ก่อน โอเคครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่มอนห้าสิบห้าแล้วผมซื้อ อี เอ็กซ์ พี ต่อตัวเนี่ย ถือว่าโคตรเยอะเลยนะครับอ่าโอเคครับ เดี๋ยวผมจะทำการเริ่มจับเวลานะครับ เราอยู่กันที่ ห้าจุดหกเก้า นะครับอ่ะสตาร์ทเลยนะครับ ห้าจุดหกเก้า นะครับ ซึ่งตรงนี้มันได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะได้สักเท่าไหร่นะครับอ่ะตัวผมก็คือจริงๆมันก็ยิงข้างล่างได้นะครับ เพียงแต่ว่าเราอาจจะแทงหลายตัวไม่พอไม่พร้อมกันไม่ไหวนะอาจจะต้องกดยาฟูๆครับ ยาขงยาเขียวเงี้ยนะ แต่ว่าผมยาเขียวมันมี damage ไง ผมก็เลยไม่อยากกดนะครับ เดี๋ยวมันจะส่งผลกระทบต่อไอ้ที่ทำอันอื่นมานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามารุ้นกันนะครับว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ สิบนาทีนะ ตอนนี้ผ่านไปแล้วนะ ประมาณเกือบหนึ่งนาทีนะครับ รออีกเก้านาทีนะจ๊ะ อ๋อ แล้วก็ตอนนี้นะ ผมยังยิงไม่โดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ น่าจะ น่าจะเกือบเกือบร้อยอยู่นะครับ แต่ว่ายังไม่ร้อยนะ โอ้ยแล้วเมื่อกี้คนนั้นเขาไม่อยู่นะครับ มอนก็หันมารักผมมาดิ ก็ต้องยืนในหน่อยนะครับ ยืนในก็ มอนก็เข้าถึงว่ะ เดี๋ยวมันถึงผมทุกตัวเลยว่ะลุมผมอยู่สี่ตัวเนี่ย นี่คือผมแท้งมอนห้าห้าไหวแล้วหรือ แม่เจ้า ผมว่าถ้ากดยาเขียวนี่อาจจะยืนไหวแบบ ไม่เปลืองหรือเปล่าเออไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าอันนี้มานำคลิปนะครับจริงๆปกติผมไม่ค่อยได้มาที่หรอกนะจะต้องทำของเพิ่มอีกหน่อยยังขาดทั้งแม่นยำทั้งป้องกันนะครับแต่ว่า อี เอ็กซ์ พี ที่เนี่ยมันได้เยอะจริงๆนะครับดูดิตัวหนึ่งนะครับ หมื่นเก้าพัน บวก หมื่นหกพัน อะครับ หมื่นเก้าพันแปดร้อย บวก หมื่นหกพัน ได้เยอะเกินนะครับ เยอะมากๆโหดจัดเลย อ่าโอเคครับตอนนี้เพิ่งผ่านไปแค่ สองนาทีครึ่งนะครับ เราก็ยังไม่รู้นะครับว่า จะขึ้นไวแค่ไหน อ่าโอเคครับผมก็ผ่านไปแล้วเก้านาทีครึ่งนะครับ อุ้ยได้รับกล่องอัศวินอะไรก็ไม่รู้อ่ะอ๋อไอ้กล่องนี่ไงของม่วงโชว์คลิปไปหน่อย ม่วงมากเฮ้ยแต่ได้ของฝากนะครับ ก็โอเค ฝากไปเลยละกันอ่ะนะครับมาสิบนาทีแล้วครับ นะครับคุณโอ้โห ขึ้นมา ศูนย์จุดหนึ่ง เลยนะครับ สมรภูมิห้าห้านะครับสมอ ห้าห้าขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง เลยนะครับไม่ใช่ ศูนย์จุดศูนย์ นะครับโอ้โหโหดจัดนะครับโอ้โหเอาเรื่องนะครับตอนนี้ก็คือ สมรภูมินะครับโหดจัดๆนะครับห้าสิบห้านะครับอันนี้คือ สามารถเก็บค่าความชำนาญอาวุธได้ ดีมากๆนะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะไปลองมอน อี เอ็กซ์ พี กันนะครับอ่ะทีนี้นะครับผมว่าน่าจะไปห้าสิบห้าไหวแล้วหรือเปล่าคือห้าสิบห้าเนี่ยนะครับน่าจะขึ้นดีเนาะแล้วก็แต่ผมจะยิงโดนหรือเปล่านี่สินะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับยอมเสีย หกหมื่น นะครับเพื่อ เพื่อไปทดสอบให้เพื่อนๆแล้วกันนะครับอ่ะวาร์ปมาแบบโดดเดี่ยว อโลนโฮมอ้าวยิงโดนนะครับถือว่าสวยงามเลยนะครับมอนห้าห้าสมรภูมิผมยังโดนไม่ทุกดอกนะอันนี้ก็ไม่ทุกดอกนะครับอาจจะสัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้ได้นะครับโอเคนะเดี๋ยวผมอัดคลิปสิบนาทีแบบไม่กินยาไปก่อนนะยาเขียวเดี๋ยวเวลาจริงๆผมกดยาเขียวเนี่ยอาจจะยิงโดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับแล้วก็ ยังมีกด ใบแม่นได้อีกไงเออใบแม่นนี่ไม่เกี่ยวกับ damage นะกดไปเลย กดได้นะครับอันนี้ไม่เกี่ยวกับ damage เป็นแค่แม่นยำเฉยๆนะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตอนนี้ค่าความชำนาญอาวุธอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ดเก้า นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะผมว่าดัน อี เอ็กซ์ พี ห้าสิบห้านะผมจะขึ้นมาเท่าไหร่โอเคครับเดี๋ยวไป รอดูกันเลยครับก็คิดว่าน่าจะยืนไหวนะมีธนูน้อยนะครับเราก็หลบ หลบได้อยู่มั้ยหลบได้อยู่นะครับอาจจะยังโดนบ้างนะครับแต่ก็ เนี่ยแหละผมว่าถ้ากดยาเขียวนะน่าจะโหดนะครับแต่ว่ายังไม่ได้กดนะ โอเคครับเดี๋ยวเอาไอ้เหี้ยเมื่อกี้ลืมจับเวลาครับ อ่ะจับเวลาปุ๊บนะครับขอดูก่อนยังเท่าเดิมไหมอ่ะ ห้าจุดแปด แล้วนะครับอันนี้อยู่ที่ ห้าจุดแปด นะครับแล้วก็ผมจับเวลาแล้วเดี๋ยวมารอดูนะครับอีกสิบนาทีเจอกัน โอเคครับผมเก้านาทีห้าสิบวิแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูค่าความชำนาญกันครับ ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ดเปิดเลยละกัน นะครับ โอ้โหกำลังขึ้นมาดีเลยนะครับตอนสิบนาทีขึ้นมาเป็น ศูนย์จุดหนึ่งสอง เลยนะครับก็คือที่เนี้ยนะครับขึ้นเร็วสุดแน่นอนละนะครับน้ำแข็งเนี่ยสี่สิบห้าเนี่ยแพ้ห้าสิบห้านะครับแต่ผมคิดว่าตัว อี เอ็กซ์ พี เนี่ยน่าจะเป็นตัวบอกนะครับน่าจะเป็นตัวบอกความเร็วของการฟาร์มได้ค่าความชำนาญได้นะคิดว่าน่าจะได้นะครับเพราะว่าเนื่องจาก ความเก่งความอะไรแล้วดู ดูจากตอนที่เราวัดค่า อี เอ็กซ์ พี ในคลิปที่เราหาค่า อี เอ็กซ์ พี ว่าฟาร์มเก็บเวลที่ไหนเร็วที่สุดเนาะก็น้ำแข็งเร็วสุดนะครับตอนนั้นอะเอ้ยที่นี่ที่นี่เร็วสุดแล้วก็มันก็พอๆกันอะน้ำแข็งก็จะเร็วกว่าสมรภูมิอยู่นิดนึงอะไรเงี้ยนะครับแต่ตอนเนี้ยน้ำแข็งสี่สิบห้านะครับมันขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์แปด ศูนย์จุดศูนย์เก้า นะครับ ในขณะที่สมรภูมิสี่สิบห้าเนี่ยขึ้นแค่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับและสมรภูมิห้าสิบ ศูนย์จุดศูนย์หก สมรภูมิห้าสิบห้า ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับซึ่งน้ำแข็งห้าสิบห้าเนี่ยก็น่าจะขึ้นเยอะกว่าอีกนะครับแล้วก็ปกติเนี่ยตัวมอนของ map น้ำแข็งนะครับมันจะอ่อนกว่า map สมรภูมิ ก็คือถ้าเกิดเราฟาร์มสมรภูมิไหวเราก็จะฟาร์มน้ำแข็งไหวนะครับที่ที่ฟาร์มที่ดีสุดก็คือดัน อี เอ็กซ์ พี ที่นี่เลยนะครับซึ่งผมแม่งไม่ได้ลงมาหลายวันละ กำมัดเด <laughs> ก็เดี๋ยววันนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะกด กดยาเขียวแล้วก็ ยา อี เอ็กซ์ พี กดไปด้วยก็ได้มั้ง นะครับแล้วก็จะฟาร์มแต่คงไม่ได้กดเข็มทิศนะ นะครับก็จะฟาร์ม ฟาร์มที่นี่นะครับเอ่อทุกวันแล้วนะครับต้องกลับมาฟาร์มแล้วเพราะว่าที่เนี่ยมันมันขึ้นดีนะครับสมรภูมินะครับก็ถือว่าขึ้นดีแล้วก็สมรภูมินะครับ ไม่เสียเงินเอ้ยไม่เสียแบบใบที่จะต้องซื้อไงเพราะว่าถ้าเกิดเราจะฟาร์มน้ำแข็งดีๆนะครับนอกจาก น้ำแข็งมันมีแค่สิบชั่วโมงแล้วเราจะต้องเสียใบเข้าด้วยนะครับทำห้าทำหกเนี่ยนะเพราะฉะนั้นฟาร์ม น้ำแข็งนะครับเอ้ยฟาร์มดานี้พีดีสุดนะก็คือควรจะเข้ามาฟาร์มเนาะแล้วก็ เอ่อลองลงมาก็สมรภูมิน้ำแข็งอะไรพวกนี้นะครับตามที่ รายงานไปเลยนะครับว่าอะไรได้เท่าไหร่นะโอเคก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะผม คลิปนี้ไปก่อนครับผมสวัสดีครับโอ้ สุดยอดเลยครับ ค่าความชำนาญอาวุธนะครับสำคัญมากนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมไปหากันด้วยนะครับ ถ้าเกิดผมฟาร์มที่นี่นะครับ เฮ้ยถ้าเกิดผมฟาร์มสมรภูมินะ ศูนย์จุดหนึ่ง ใช่ปะถ้าผมฟาร์มหนึ่งชั่วโมงผมได้ ศูนย์จุดหก นะผมฟาร์มยี่สิบสี่ชั่วโมงผมได้สิบสี่เปอร์ ไอ้เหี้ยการที่เราจะขึ้นไปเวลยี่สิบสองนี่ กำหมัดอยู่นะครับเพื่อนๆ เออ